Are you ready?
Ready.
Okay. Say hi.
Hi.
Say welcome to my channel.
Ready, my shadow.
Okay. Today I'm going to open the box.
Okay. Up, up, the boss.
Yeah. From Auntie
Okay.
Tip
T,
in
D,
New Jersey.
D,
Okay. This box here. อันนี้เราจะปิดที่อยู่ไว้เนาะ เพราะว่า เป็นกฎของ
Monkey!
YouTube นะคะ
Monkey!
ไม่เราจะไม่โชว์ที่อยู่เนาะให้กับ คนอื่นได้เห็นนะคะ
Mommy,
Yes honey เมลิน่าดีใจมาก เมื่อเช้านี้พ่อไปรับ
Monkey! What's that? What's that?
แล้วก็กล่องนี้นะคะ
Little hobby.
ส่งมาจากนิวเจอร์ซีย์เนาะ แล้วเป็น เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี เมลีน่านะคะและ
Daddy, Daddy, bye bye.
เอฟ ซี Rose เนาะที่เข้ามาติดตาม แล้วก็มาเจอเมลีน่านะคะ
Bye bye.
ก็เอ็นดูเมลีน่าเนาะ แล้วก็ได้สั่งออเดอร์หมี่กรอบโบราณโรสด้วยนะคะอ่าพี่เขาก็แท็กมาตั้งแต่เมื่อคืนบอกว่าของไปถึงวันจันทร์นะอ่าแล้วทีเนี้ยไปรษณีย์เขามาส่งวันอาทิตย์นะคะ เพราะเราจะรู้ว่าถ้าของเขามาส่งวันจันทร์ ถ้าเขาบอกว่าของมาส่งวันจันทร์ปุ๊บอ่าของจะมาส่งให้วันอาทิตย์ เพราะว่าไปรษณีย์ทำงานวันเสาร์เนาะ เพราะว่าของอยู่ที่นี่แล้วนะคะ นี่รสชอบมาก รสชอบมากไทยแลนด์นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะสติกเกอร์ไทยแลนด์ออกมาแปะไว้เนาะ ไปแปะไว้ที่โน้ตบุ๊กโรสนะคะ ไปแปะไว้บนโน้ตบุ๊กโรสเนาะ รสชอบมาก แล้วก็อเมริกานะคะ เดี๋ยวโรสขออนุญาตนะคะ พี่ทิพย์แกะสติกเกอร์เนี้ยไปแปะไว้ที่อ่าโน้ตบุ๊กโรสนะคะ อ่า ตัวนี้ด้วยเนาะไทยแลนด์นะคะ
Oh, mommy, why did you get yellow, yellow, yellow?
ไป แปะไว้ที่ โน้ตบุ๊กโรสเหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวโรสจะทำการแกะกล่องนะคะ
Oh.
อ่ะพี่ทิพย์ก็ได้บอกมาแล้วเนาะ
I
เป็นคร่าวๆนะคะ ว่าข้างในมีอะไรนะคะ
Yes.
เดี๋ยวโรสขออนุญาตแกะกล่องก่อนนะคะ
Okay.
เดี๋ยวโรสจะเอาสติกเกอร์ออกนะ เดี๋ยวให้ดูเมเลน่าไปก่อนนะคะ
Tino.
เมเลน่านางดีใจมากค่ะ
Tia, mommy,
ดีใจมากๆ
daddy,
นางดีใจมากๆที่เอ่อ
Kiko, Kiko, Kiko,
ที่ กล่องนี้เป็นของนางนะคะ
Kiko, Kiko, Kiko.
ที่นางจะได้เปิดกล่องเนาะ เดี๋ยว
Kiko, Kiko, Kiko.
รถขออนุญาตทำการแกะกล่องก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
Hmm?
เดี๋ยวเราจะทำการแกะสติกเกอร์ออก ค่อยๆแกะสติกเกอร์ไทยแลนด์เนาะ ไปแปะไว้ที่โน้ตบุ๊กนะ <laughs> โน้ตบุ๊กนี่ก็สามีซื้อให้เนาะ เดี๋ยวพี่ทิพย์ซีลมาดีมาก เดี๋ยวให้ดูเมเลน่าไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราขอแกะด้านล่างดีกว่า ด้านบนที่อยู่นะคะ เดี๋ยวจะต้องส่งอของไปให้พี่ทิพย์นะ
No,
เป็น
no, no,
กัลยาณมิตรที่ดีนะคะทุกคน
no. A boxy Africa.
โรสก็ไม่คิดว่ารถจะเจอแบบ เออพี่เขาใจดีมากนะคะ ใจดีมากนะ
Huh? What's the box?
Are you ready?
Away!
Oh,
One T V!
oh, you close your eye, close your eye first.
One T V!
Oh, close your eye, oh, close your eye. Open, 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 open.
Wow!
Wow.
My chocolate!
What's that? Oh, your chocolate, my chocolate.
It's a Superman!
Oh, Superman. Oh, you know Superman.
Wow!
Wow.
It's a chocolate!
Chocolate. Wow, dress.
My fresh!
Oh, my dress.
Wow, my fresh, my leg!
Ah,
Yeah,
you like it?
I like it.
What do you have to say?
My hair
Oh, your hat. Oh. <laughs> What do you have to say?
My chocolate, my lashes,
Oh, your glasses?
my dresses.
Yeah.
Mm. Mm. Ha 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 ha.
What you have to say? Thank you.
Thank you.
Thank you so much. Say thank you so much.
Mommy.
Come on. What's this?
I had.
Your hands. Okay. โอ
I my dresses.
้ย ชิชอบเขาชอบใส่หมวกมากเลยนะคะ เมลิน่าชอบใส่หมวกมากเลยถูกใจเลยนะคะ โอ้ what you have to say? Thank you so much. Yeah. อ่าฮะอ่าฮะโอ้โอ้โห Go go over there, honey. Go go over there. อ่าฮะอ่าฮะ ถูกใจมากเลยค่ะ ขอบคุณพี่ทิพย์มาก ๆ เลยนะคะ ที่ส่งของมาให้เมลิน่านางถูกใจมาก ดู ดูนางถูกใจมาก นางขนเอาหมดเลยค่ะ นางถูกใจมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ทิพย์อือหือ
Mommy,
Yes.
I'm Spider-Man.
อ่าฮะ
Huh? Huh.
Go sit over there. Go sit over there. I do for you, okay?
Okay. Okay.
I do for you. Go sit over there.
Okay.
You like it?
Okay. Lucky.
Oh, you like it.
I like it.
Uh-huh.
Uh-huh.
Uh-huh. This one you have to uh, put it up. Uh-huh.
Mm-hmm.
<laughs> ฮ่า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 
Hey.
ก็พี่ทิพย์ก็ให้ตัวนี้มานะคะ
Hey.
ขนมนี่เนาะเนี่ยค่ะ
Mm.
แล้วก็เป็นเอ่อช็อกโกแลตไหมคะช็อกโกแลตเนาะเมลิน่าชอบมากช็อกโกแลตต้องซ่อนนะคะ ให้กินทีละหน่อย โอ้ของโปรดเมลิน่าเลยรู้ได้ไงเนี่ยว่าอันนี้คือของโปรดนางเนี่ย ช็อกโกแลตนี้คือของโปรดเมลิน่านะคะ เนี่ยช็อกโกแลตนี้คือของโปรดนางเลย ถ้าเราจะซื้อช็อกโกแลตนี้เราซื้อเราซื้อช็อกโกแลตแบบนี้ให้นางนะคะโอ้ถูกใจมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ช็อกโกแลต นี่ก็ไปซื้อมานะ หลับคาที่เลยค่ะ กินตัวนี้
Hush.
Yeah, you like it?
I like it.
You want open?
Up it.
Open it. Can you come sit here?
Okay.
Sit here.
Thank you.
You, you, the, you the sit here. Okay?
Okay.
I open for you. Come on.
Okay.
Uh-huh.
Mm-hmm.
Come on. Melina,
Yes.
let mommy open.
Okay.
Open it.
Up again, up again, up again. Huh?
Okay.
Okay. <gasps>
Yeah.
Wow.
Here at the top.
Huh? Wow.
Can you look at me?
Okay.
<laughs> หัวกับแกะนะคะ
Ah, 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 ah. My fresh.
You dress right? Oh, look at it. Oh, wow. You want to wear?
Okay.
ใส่หมดเนาะ โอเค
Okay.
โอเคเลย Come on. โอเค โอเค ใส่ไปเลยลูกเอ้ยอ่ะใส่ให้ดูหน่อยอ่ะใส่ไปเลยลูกเอ้ยอ่ะอยากใส่เอาเขาอยากใส่ โอ้โอเคอ้าใส่ได้พอดีเลยอ่ะ โอ้โห เมลิน่าเขาซื้อให้สำหรับสี่ขวบนะ you ใส่ได้พอดีเลยฮะคือ you ใส่ได้พอดีเลย อ่าฮะ ว้าว Melina ว้าว น่ารักจังเลย Melina ใส่ชุดได้พอดีเลยนะคะ โอเค You look at it. อ่าฮะ อันนี้เอารองเท้าออกไปก่อน
Okay.
โอเค You ชอบไหม You like it?
I like it.
You like your dress?
I like the dress.
I like you like your dress? Okay.
I like the dress.
Mm-hmm. You like it?
I like it. What happened?
What you have to say? Thank you. Thank you so much.
Okay. Baby, get the baby.
Yes. <laughs> Mm-hmm.
Yeah, I was baby.
Oh, you like it? ชอบมาก
What is chocolate?
Oh, you want sugar you chocolate?
Chocolate.
Okay, okay.
Okay, okay.
This one is not chocolate นะ
It's my no, go away, God. Yummy, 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 yummy.
Mm-hmm. Yeah.
Okay. Wow.
Yeah.
Okay.
ดมก่อนนะ ทุกอย่าง Melina จะต้องดมก่อน ทุกอย่างนางจะต้องดมก่อน อือหือ อือหือ เดี๋ยวเราจะเอาสติกเกอร์นั้นนะ ไปแปะที่โน้ตบุ๊กโรส สติกเกอร์ไทยแลนด์ อือหือ You like it? You love it? Sweet? Uh-huh. What's this? Oh, oh, oh.
Mama.
You want your glasses? Uh-huh. Put on here. Put on your head. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
ขอบคุณพี่ทิพย์มาก ๆ เลยนะคะ ที่ส่งของมาให้เมลิน่าแล้วก็อ่าเอ่อให้ค่านี้ด้วยเนาะให้ค่าหมี่กรอบมาด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยพี่ทิพย์ไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะคะ ใจดีกับเมลิน่ามาก ๆ เลยเนาะเอ็นดูกับเอ็นดูเมลิน่าแล้วก็เอ็นดูพวกเราด้วยนะคะ <laughs> เอ็นดูทั้งแม่ทั้งลูกเลยเนาะส่งของมาให้แล้วก็มาสั่งอ่าออเดอร์หมี่กรอบด้วยนะคะ อ่ะเห็นนะ You like it?
Oh, I like it.
Can you put that up? You, you like it?
I like it.
Uh-huh.
One, two, three. Go away.
Ah. Ah. Uh-huh.
Okay.
Yes. Go down over there. Go down over there.
Okay.
Go down over there. Come on.
Okay.
Go down. Down.
Okay.
Here.
Okay.
You down here. Come on. Ah, okay. Okay.
<laughs>
Uh-huh. Come on. Outside.
Okay.
Uh-huh. Come on. Sit down. Ah, you done right?
Okay.
Play again.
Okay.
เมลิน่าชอบเพลงนี้มากเลยนะ <laughs> เมลิน่าชอบเพลงนี้มากเลยนะ เปิดทั้งวันเลยทีนี้ น่ะ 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 Play again.
Abby.
เมลิน่านี่ได้เป็นที่หนึ่งดีเจในบ้านนะคะทุกคน ถ้าเปิดเพลงพวกเพลงช็อตอะไรเมลิน่าเป็นที่หนึ่งดีเจในบ้านนะ <coughs>
Oh no, yes, sorry.
You cannot go back to old song, you know, you have to change.
Hmm.
Huh.
Mama,
Yeah. Come on.
Okay. Uh, hmm.
ไปละไปละ
What Gabby?
อ่ะ
Huh?
Where? Where you going? You have to say thank you. Come on. Yeah, thank you everyone to support me. Yeah. ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่เข้ามาเปิดกล่องกับเมลีน่าเนาะขอบคุณพี่ทิพย์อีกครั้งนะคะ ใจดีมาก ๆ เลย เอ็นดูกับเมลีน่ามาก ๆ เลยนะคะ Come on, come on, honey.
Okay.
Sit down. Sit down here.
Okay. Okay.
What you have to say thank you? <laughs> Say thank you everyone to support me.
Hmm.
<laughs> Mommy.
Yes. นางชอบมาก Look at
Baby.
Yeah.
Go, go, go.
<laughs>
Mommy.
Yeah.
Hmm. Watching.
Are you done? Okay, you done, right? Mommy keep for you, okay? Or you want eat? You going to eat, right? Melina? Why your song?
Wow. Wow.
Your song. Your song. Then, then down here. Why you go then up there? They don't see.
Mama.
Yeah.
Mm.
We have to go now. Say bye.
Mama.
See you
Mm.
next video.
Mm.